สวัสดีครับ ผมเชฟต้นศรา จิรารัตน์จากร้าน Aston Dining Room and Bar สุขุมวิท 31 วันนี้เราจะมาทำเมนูที่เรียกว่า English Breakfast กันนะครับ อย่างแรกเลยเราจะมาทำ potato foam กัน เริ่มต้นด้วยมันฝรั่ง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนครับ ต้มมันฝรั่งในน้ำเกลือก่อนนะครับ มาส่วนที่2กันเราจะมาทำ tomato sauce หั่นหัวหอมเป็นลูกเต๋านะครับ เริ่มต้นด้วยเนยครับ olive oil พอตอนเนยเริ่มร้อนฟองแล้วนะครับ เริ่ม ผัดหัวหอมกันครับ ตอนนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟปานกลางครับ ผัดจนหัวหอมใสนะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับ เกลือจะช่วยไล่น้ำของเขาออกเร็วขึ้น แล้วใส่มะเขือเทศที่ปอกเปลือกแล้วนะครับ 2 ลูก ตอนนี้ผัดต่อให้เขาแห้งนะครับ เสร็จแล้ว เติมน้ำเปล่านะครับ ให้พอท่วมก็พอครับ ครับผม แล้ว ใบไทม์ bay leaf แล้วก็โรสแมรี่ กระเทียม บุนิดหน่อยครับ แล้วก็ เดือดอ่อนๆนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมง โอเค มันฝรั่งเรานิ่มแล้วนะครับ แล้วเราจะกรองออก เสร็จแล้วเราจะบดมันฝรั่งทันทีนะฮะระหว่างร้อนเลยนะครับ หลังจากมันฝรั่งเราบดแล้วนะครับ แล้วเราจะมาใส่ครีม ตามปริมาณที่กำหนดนะครับก็นม เสร็จแล้ว คนให้เข้ากันครับ เสร็จแล้ว เราย้าย mixture ของ potato foam เรานะครับ เข้าไปในซิฟอน แล้วชาร์จด้วยไนโตรเจนออกไซด์ครับ2 หลอด ถั่วนะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ที่อุ่นๆครับ ถ้าต่อไปเราจะทำเบคอนกรอบกันนะครับแล้วตอนด้วยที่เบคอนสไลด์บาง smoke แล้วทับด้วยกระดาษสองข้างนะครับ แล้วก็ถาดอบอันหนึ่งแล้วก็ เข้าเตาอบประมาณ15นาทีความร้อน200องศาครับเรียบร้อยครับเราก็จะได้เบคอนกรอบที่ตรงอย่างนี้นะครับ หลังจากซอสมะเขือเทศเรา simmer มา1ชั่วโมงครับเราก็ต้องเอา bay leaf ใบไทม์แล้วก็โรสแมรี่ออกนะครับเก็บกระเทียมไว้แล้วก็เราจะไปปั่นมันนะครับ หลังจากเราปั่นแล้วครับเรากรองหยาบๆรอบนึงนะครับเสร็จแล้วเราจะได้เนื้อซอสเป็น puree เหมือนซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราเริ่ม sauté เห็ดกันนะครับ ผมได้สับเห็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยเนยก่อนพอเนยขึ้นเป็นฟองแล้วอย่างนี้ครับ ใส่เห็ดลงไป ใช้ด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทย โอเคครับ อันสุดท้ายแล้วก็คือไข่ นะครับ แล้วก็ได้ไข่ไก่2ฟอง เกลือ แล้วก็นมอีก6กรัมครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ โอเคครับหลังจากเนยเราขึ้นฟองแล้วนะครับใส่ไข่ไป นะวิสตลอด ใช้ไฟปานกลางครับไม่ต้องแรงมาก ออมเล็ตที่ดีควรจะ texture ที่เหมือนคัสตาร์ด fluffy ไม่แข็ง โอเคครับเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะครับประมาณครึ่งช้อน และอย่างสุดท้ายก็คือเห็ดผัดนะครับ แล้วก็โฟมมันฝรั่งที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ แต่งข้างบนด้วยต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็เมนูนี้จะไม่เป็น English Breakfast ได้ถ้าเราขาดเบคอน เรียบร้อยครับ English Breakfast